สวัสดีค่ะ มาพบกับ Yaya Story ในช่วงยาย่าแบรนด์เนมอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้จะมาเสนอ Louis Vuitton รุ่น Louis Vuitton Multi-Pochette Coin Purse มันเป็น ลูกของเป็นกระเป๋าใส่เหรียญนะคะ เป็นกระเป๋าใส่เหรียญนะคะนี่คือกระเป๋าใส่เหรียญมันเป็นของหลุยรุ่นใหม่ที่มันเป็นกับพอตอะค่ะ มันจะมีพอตมันใบนี้มันจะมี3อันนะคะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ มันจะมากับพอต3มันจะมีแม่มีพอตใหญ่ใหญ่พอตเล็กแล้วก็มีกระเป๋าใส่เหรียญนะคะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะ ช้า นะคะใบนี้ก็สวยน่ารักใบนี้ใหม่มากปี20นะคะปีนี้ยังมี DC อยู่นะคะถ้าปี21ก็บ๊ายบายแล้วค่ะมี DC แล้วไม่ต้องมาถามนะคะว่ากระเป๋าหลุย DC อะไรเพราะว่ามันจะไม่เห็นแล้วนะคะอ๋ออินเทอร์เน็ตยังพินาศ นี่นะคะ เป็นลูกเป็นใบลูกเพราะว่ามันจะมีใบแม่นะคะ เนี่ยค่ะมันจะเป็นใบแม่2อันรุ่นที่ยาย่าหลุยยาย่าเรียกหลุยยาย่านะคะมันจะมีใบแม่ใบลูกใบเล็ก ใบใหญ่ แล้วก็ใบใส่เหรียญนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะเป็นโซ่เป็นสายสะพายเป็นผ้านะคะคล้ายๆสายกระเป๋าเดินทางใบนี้ใช้ดีใช้จุแล้วก็คุ้มนะคะตอนนี้ก็เริ่มหาได้มือสองก็เริ่มหาได้แล้วมือหนึ่งก็เริ่มหาได้สมัยก่อนหน้านี้คือมือหนึ่งหายากมากเพราะว่ามันฮอตฮิตมากราคามือหนึ่งอ่ะเขาขายกันอ่ะคือในช็อปไม่ต้องไปคุยพูดถึงนะว่ามันไม่มีในช็อปมันก็อยู่ประมาณ 50,000 กว่าบาทมั้ง 50,000 60,000 ประมาณนี้แหละแต่ว่าพอตอนนั้นมันฮอตมากราคาเกือบแสนบาทค่ะ ก็มันจะมีใบนี้ใบลูกเป็นใบใส่เหรียญแล้วก็ใบพอตมินิแล้วก็เป็นพอตใหญ่แล้วก็มีสายสะพายเป็นสายนั่นน่ะ เป็นสายสปอร์ต มันก็เลยทำให้แพงแล้วก็หายาก แต่ตอนนี้ก็เริ่มมีแล้วแต่มันก็ยังไม่ใช่ใบที่หาง่ายนะคะก็ยังหายากอยู่แต่ว่าก็เริ่มหาได้แล้วสมัยแต่ก่อนคือหายากมากมือหนึ่งน่ะออกนอกช็อปออกช็อปมาเนี่ยคือราคา up ขึ้นเลยนะคะอย่าคิดว่ากระเป๋าหลุยมือสองจะแพงกว่า จะถูกกว่ามือหนึ่งนะคะบางรุ่นน่ะคือมันหายากมันก็เป็นอย่างนี้เหมือน นาโนสมัยแต่ก่อนก็คือหายากมือหนึ่งก็คือต้องลงชื่อรอถ้าลงชื่อรอก็ไม่ลงชื่อรอคือไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีวางมันขายดีมากไม่สามารถมาวางจำหน่ายได้ที่ช็อปมันคือมันผลิตไม่ทันประมาณนี้คือคนที่จะเป็นเจ้าของได้คือต้องจอง แต่คือของหลุยก็ดีนะจองก็ไม่ได้เสียตังค์ไปจองลงชื่อไว้ถึงเวลาของมาเขาก็จะเรียกเราว่าตอนนี้มีของมาแล้วมารับไปเลยนะคะถ้าเราไปรับเขาก็ให้เราแต่ถ้าเราไม่รับก็จะมีคิวต่อไปรันให้คิวต่อไปอะไรประมาณนี้เขาก็ดีอย่างหนึ่งนะหลุยอะไรประมาณนี้ก็คือเหมือนเขาก็แฟร์อยู่นะ เรามาดูตัวนี้ก่อนว่าเป็นยังไงเนาะ ทรงนางเป็นยังไงก็ทรงก็เป็นกลมๆนะคะเป็นกลมๆฐานก็อยู่ตรงนี้ซิปเขาก็จะไม่ชนกันนะเพราะมันจะมีฐานตรงนี้เนาะ นะเห็นไหมตัว BL เนี่ยก็จะอยู่ตรงกลางเป๊ะเลย ค่อนข้างเป๊ะนะแต่อาจจะมีหลุดมาบ้างไม่มีก็คืออะไรก็เวลาดูแท้ดูปลอมดูยังไงก็หนึ่งดูทรงกระเป๋าก่อนแต่ทรงกระเป๋ายังไงต้องเป๊ะทรงกระเป๋าหลุยไม่เบี้ยวแน่ค่ะก็คือเป๊ะอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นวงกลมสวยดูซิปอาจจะมีหลุดบุกเบี้ยวบ้างนะเป็นเรื่องปกติของหลุยนะคะอันนี้บอกให้รู้กันเลยนะคะของแท้ของปลอมอ่ะ มันก็ต้องมานั่งไล่ดูทีละจุดทีละจุดเพราะว่าหลุยอะตอนนี้คือมันผลิตไม่ทันอ่ะมันเหมือนผลิตไม่ทันแล้วก็เหมือนเขารีบผลิตอะไรอย่างเงี้ยงานเขาก็เลยไม่ค่อยจะเนียบเหมือนสมัยแต่ก่อนเท่าไหร่นะคะอะไรก็ยังทองอยู่นะใบนี้อะไรก็คือยังทองอยู่นะบอกไว้เลยอะไรก็ยังทองเห็นไหมปั๊ม BL ตรงนี้ เห็นไหมคะ นะคะทั้งสองด้านนี่ก็คือจะห้อยกับก็เป็นกระเป๋าใส่อะไรได้ใส่อะไรก็ได้ใส่อะไรได้อยากใส่อะไรก็ได้นะคะมาดูไซส์เขาแก้ มันก็กว้างประมาณ3 นิ้วครึ่งนะคะเนี่ยความกว้างยาวของเขาก็ เส้นรอบวงอยู่ประมาณ3 นิ้วครึ่งก็ประมาณ6ไป9 นิ้ว9 เซน9 เซนนะคะ9 เซน9 เซนอาจจะดูกลับนิดนึงนะคะ เห็นไหมก็ยังทองอันนี้คือมันใหม่อ่ะคือมันอาจจะยังเจ้าของเดิมอาจจะยังไม่ได้ใช้งานอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้นะคะว่ามันยังไงเนาะ ใช้ก็ต้องระวังนิดนึงนะเพราะว่าตรงนี้มันก็จะแน่นอยู่เพราะว่ามันยังไม่หลวมเนาะ พอเปิดข้างในมาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เปิดข้างในมาอันนี้ก็จะดันทรงไว้นะ เปิดข้างในมาก็เป็นหนึ่งช่องกันหนึ่งช่องหนึ่งหนึ่งเลยนะคะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเบี้ยวๆอย่างเงี้ยเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยการช่องตรงนี้ก็เป็นรูไม่รู้จะทำทำไมให้รูเนาะ แล้วก็ DC ก็อยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหม BS อยู่ตรงนี้ DC ก็อยู่ซอกนี้นะคะ มันแบกให้ดูมากไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็นนิวอ่ะมันเป็นมือหนึ่งมันสวย อยู่ซอกไหนสักซอกหนึ่งแหละ เนี่ยอยู่ตรงนี้นะคะอยู่ในหนังตรงนี้ฝั่งที่เป็น BS นะคะอยู่ในหนังตรงนี้หนังนี้นะคะหนังด้านข้างตรงนี้นะคะอยู่ฝั่งที่เป็น BS นะคะ DC เขาก็จะเป็น เดี๋ยวนะDC เขาคือ MB 3260ก็ผลิตที่สัปดาห์32ก็ปี 203260ปิดที่3260ปิดสัปดาห์ที่36ปี2000 192โอ้ย1 2020 2020นะคะก็คือผลิตปีที่แล้วไปปลายปีกลางปีไม่เอาปลายเพราะปี1 52สัปดาห์นี้อยู่36ก็คือปลายค่อนมาทางปลายปีแล้วเนาะเพราะว่าใบนี้ก็สวยหนัง หนังไม่ค่อยมีกลิ่นแล้วอะเพราะว่ามันอาจจะซื้อมานานแล้วเนาะเพราะว่ามัน ไหลมันก็เกือบปีแล้วเนาะ และสวยนะอันนี้พออันนี้คือทำไมเป็นอย่างเงี้ยคือเจ้าของเขาบางคนก็ซื้อมาเป็นเซตอ่ะคือเวลาซื้อเราต้องซื้อเป็นเซตใช่ไหมเขาไม่ใช้ใบนี้เขาไม่อยากใช้ก็เอามาขายได้นะคะบางตอนนี้ส่วนมากเขาแยกขายเยอะนะอย่างพอตตัวพอตเล็กเขาก็แยกขายพอตใหญ่ก็แยกขายอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางคนอาจจะทุนไม่สูงเนาะเพราะว่าอย่างคนที่ว่าเขาไม่ซื้อมือหนึ่งเพราะว่าทุนเขาไม่สูงเขาก็เลยมาซื้อมือสองพอมาซื้อมือสองอะไรอย่างเงี้ยก็อยากแยกชิ้นได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าชิ้นนี้มันรุ่นเก่ามันจะเป็นแบบ มันจะไม่เป็นซิปมันจะไม่เป็น หนาๆแบบนี้มันจะเป็นซิปรอบหรือมันเป็นเหมือนหนังสองแผ่นชนกันมันจะมีตรงไม่มีตรงกลางอย่างนี้เนาะแล้วเรามาดูใส่อะไรได้บ้างใส่บัตรใส่อะไรได้ไหมก็ไม่น่าจะได้เนาะ ดูซิใส่บัตรประชาชนได้ไหมใส่บัตรเครดิตได้ไหม ใส่บัตรเครดิตได้ไหม ใส่ไม่ได้อะ ใส่บัตรเครดิตก็ไม่ได้นะคะใส่ได้แต่เหรียญนะคะ ใส่เหรียญใส่กุญแจได้นิดหน่อยใส่กุญแจรถได้นิดหน่อยมั้งเพราะว่าใส่ไม่ได้ดูตามขนาดมันก็ประมาณ9เซนเนาะ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ9เซนใช่ไหม9เซนประมาณ3นิ้วครึ่ง9เซนเนาะมันก็ใส่อะไรไม่ได้มากมายแล้วก็ใบนี้ก็ไม่อยากจะเอาอะไรเข้าไปใส่เนาะก็ใส่เหรียญใส่กระเป๋าใส่ตังเนี้ยเนี่ยใส่ได้พอดีเลยเห็นไหมแบงค์ร้อยพับๆใส่ได้นะเพราะว่าก็ใส่ได้เยอะอยู่นะได้ใส่ได้เป็นหมื่นอยู่นะ เพราะว่ามันพับๆอย่างนี้ นะเหรียญเหรียญใส่ได้นะคะ เนาะ ก็ฝากไว้ใครอยากได้เนาะกระเป๋าใส่เหรียญรุ่นใหม่ดีกว่ารุ่นเก่าเพราะรุ่นใหม่มันจะมีตัวห้อยตัวนี้ตัวรุ่นเก่ามันจะไม่มีนะคะก็เลือกไว้พิจารณาดูเพราะราคาใกล้เคียงกันมากนะคะเพราะว่าใบนี้ขายไม่ถึงหมื่นนะ เขาขายกันไม่ถึงหมื่นนะเพราะว่าใบเหรียญรุ่นเก่าเป็นกลมๆไม่มีตัวห้อยแล้วก็ไม่มีด้านไม่มีตรงกลางอย่างเงี้ยคือเป็นหนังสองแผ่นประกบกันแล้วก็เย็บติดกันเลยแล้วก็ใส่ติดมา ก็ นั่นแหละ ก็ราคา 7-8 พันแล้ว ซื้อนี่กว่านี้ไม่ถึงหมื่นนะประมาณ 9,000 9,500 9,900 อะไรอย่างเงี้ยก็น่าซื้ออยู่เพราะว่าอย่างน้อยก็เป็นของแท้ใช้เบื่อก็ยังขายได้เพราะว่านี้เป็นรุ่นใหม่เพราะยังหายากอยู่ใช้ถนอมถนอมหน่อยขายก็ราคาไม่ตกมากนะคะเพราะยังเป็นรุ่นใหม่แล้วก็ยังไม่ได้ล้นตลาดยังหายากอยู่เนาะก็ฝากไว้เป็นตัวเลือกเนาะใครอยากได้กระเป๋าใส่เหรียญ Louis Vuitton รุ่นใหม่ที่มีสายห้อยเป็นมากับพอตนะคะเป็นพอต accessory มากับพอตยาย่าเขาเรียกว่าพอตรุ่นยาย่าก็ ฝากไว้ให้เลือกเนาะเพราะว่าบางคนก็อยากจะรู้ว่ามันใหญ่ใส่อะไรได้บ้างก็ใส่ได้แค่นี้อย่างที่บอกได้ละค่ะเนาะก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ